ณวันนี้ที่ผมทำได้ดีที่สุดกับเฮียตีคือผมขออนุญาตครับ ผมไม่สามารถจัดมวยเฮียตีได้แล้ว ผมไม่สามารถแล้ว ผมพยายามแล้วนะ พยายามแล้วพยายามจะเข้าใจแกแล้ว แต่แกไม่เคยพยายามจะเข้าใจผมบ้างเลยณวันนี้ที่ผมทำได้ดีที่สุดกับเฮียตีคือผมขออนุญาตครับ ผมไม่สามารถจัดมวยเฮียตีได้แล้ว ผม ผมไม่เข้าใจแกจริงๆอันนี้ผมพูดด้วยความแบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรแกนะผมพูดด้วยความแบบ ผมไม่เข้าใจว่า ว่าทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ อันนี้ผมผมผมงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือเฮียตีเขามีผมเชื่อว่าเขามีปมอะไรฝังในใจเขาสักอย่างว่า มวยมันต้องโกงมวยมันต้องโกงมวยมันต้องโกง อะไรก็โกงอะไรก็โกงซึ่งเขาก็ใช้ดุลพินิจของเขาในการตัดสินเพียงคนคนเดียวว่าโกงโกงโกง แล้วพอเขาใช้ดุลพินิจของเขาตัดสินเสร็จแล้ว สิ่งที่เขาทำคือเขาก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นอะ หน้าอินหน้าพรหม เขาก็ไม่สนใจว่ารายการมันจะเสียหายขนาดไหนเขาก็ไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป การกระทำของเขาคือวิธีการแก้ไขเขาคือ รื้อเวที สัวเวที ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เฮียตีขึ้นทุกเวทีขึ้นทุกช่องไม่มีเวทีไหนที่เฮียตีไม่เคยขึ้น นี่ผมพูดในฐานะที่ผมผมมองภาพเฮียตีณปัจจุบันนี้นะซึ่ง สิ่งที่ผมยังสะท้อนใจต่อก็คือพอเขาขึ้นไปบนเวทีเสร็จผมได้ดูไลฟ์สดที่เขาได้ไลฟ์เมื่อวันวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา เขาก็ยังไลฟ์อยู่บอกว่าเขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้วเขาไม่ได้ทำผิด นะครับ ผมอยากให้เฮียตีคิดสักนิดนึงว่า ถ้า เฮียเป็นผม เฮียเป็นโปรโมเตอร์มวยแล้วผมมาทำกับรายการแบบเนี้ยกับรายการมวยของเฮียเนี่ย เฮียจะรู้สึกยังไง วันที่ธงน้อย ต่อยกับ สาม เอ ก็วันหนึ่งละ นี่ผมพูดกับเฮียนะ วันนี้ธงน้อยต่อยกับ สาม เอ ก็วันหนึ่งละ วันนั้นเฮีย ลงมา พยายามจะขึ้นเวที ครับผมเป็นคนเดินไปหาเฮียเองแล้วบอกว่าเฮียอย่า เจ้าชายซาอุนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮียคิดถึงภาพผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นหน่อยว่าถ้าเกิดสมมติเจ้าชายเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอย่างเมื่อกระดูกเหล็กกับแปะยิ้มเนี่ย ความพังพินาศของมวยไทยมันจะไปขนาดไหน ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับระดับโลกเขานั่งอยู่ตรงบริเวณริงไซด์ตรงนั้นน่ะ ซึ่งเฮียก็ไม่ได้ฟังอะไรผมนะ ผมพูดเสร็จแกก็เดินไปที่มุมระฆังแล้วแกก็ไปตีระฆังอีก แกพยายามแสดงออกอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไม ทำไมเฮียตีถึง ถึงแกมีความคิดแบบนี้ว่า อะไรก็โกงอะไรก็โกงอะไรก็โกง วันนี้ผมบอกตรงๆว่าผม ผมยอมรับกับทัศนคติของเฮียตี๋ไม่ได้ครับ นะครับ ผมพูดตรงๆนะ แล้วก็ อันนี้พูดด้วยความแบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรกับกับแกเลยนะพูดด้วยแบบเหตุด้วยผลเลยว่า ถ้าผมจัดมวยทีเด็ดเก้าเก้าต่อไป เหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเกิดขึ้นอีก แล้วผมก็ต้องมานั่งไลฟ์สดตอบคำถามทุกคนแบบนี้อีกว่าทำไมเพราะอะไร อะไร ผมก็ต้องมานั่งโดนสปอนเซอร์ถอนรายการอีก ผมก็ต้องมานั่งถูกช่อง เรียกไป สอบอีก นั่นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดของผมณวันนี้ณวันนี้ที่ผมทำได้ดีที่สุดกับเฮียตีคือผมขออนุญาตครับ ผมไม่สามารถจัดมวยเฮียตีได้แล้ว ผมไม่สามารถแล้ว ผมพยายามแล้วนะ พยายามแล้วพยายามจะเข้าใจแกแล้ว แต่แกไม่เคยพยายามจะเข้าใจผมบ้างเลย